สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดใช้งานไซส์ขนาด หกสิบ หรือว่า หก ตันอยู่ มาได้เลยครับ มาร้านสองรถสวยจบให้ลูกค้าได้แน่นอน มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้เลือกชม พิกัดอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน วันนี้มานำเสนอรถขุดหนึ่งรายการเป็นแบรนด์ KOBELCO SK หกสิบ C บอกได้เลยว่ารุ่นยอดนิยม อะไหล่หาง่าย ดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว แนะนำเลยครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีดบุงกี บุงกีสภาพสวยไม่มีฉีกขาดใดๆ ฟัน ห้า ซี่ หน้ากว้างประมาณ หกสิบ เซน มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังได้ ใช้งานได้หลากหลาย อาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น หก ล้อได้แบบสบายๆ อาร์มตัวนี้ผมวัดดูประมาณคร่าวๆ ยาวอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ เซน สีเขียวก็เป็นสีประจำของแบรนด์ KOBELCO แล้ว บอดี้โดยรวมสวยดีไซน์ทันสมัยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทดลองขับดูแล้วก็ให้ความคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งาน ภายในห้องคนขับโปร่งโล่งสบายนะครับ กว้างขวางมากๆ control สั่งการด้วยน้ำมันทั้งซ้ายและขวามือ ขับนิ่มขับเบานะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถฝึกหัดขับได้โดยง่ายในพื้นที่กว้างๆ กำลังการกดตัวยกตัวลอยดีเยี่ยม อันนี้เราก็โชว์กำลังการกดให้ลูกค้าได้รับชม ยกได้แบบสบายๆ สามารถขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ ใบดันขึ้นลงเร็วแรงดี ใบดันสวยเดิมๆ ไม่มีฉีกขาดใดๆ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ ให้ลูกค้าได้ smooth เรียบเนียน การใช้งานง่ายมากๆ ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ เฟรมช่วงล่างหนาๆ สวยๆเลย สภาพสวยเดิมไม่มีฉีกขาดใดๆ เดินหน้าถอยหลังคล่องแคล่วคล่องตัวในการทำงาน ลูกค้าสามารถเดินหินเดินหญ้านะครับผมสะดวกมากๆ เครื่องยนต์คันนี้มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบเป็นหัวฉีดระบบไดเรกซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถใช้งานได้โดยง่ายประหยัดน้ำมันและที่สำคัญเสียงเครื่องนิ่มนวลมากๆ ปั๊มไฮดรอลิกมาในรูปแบบปั๊มนิ้ว สั่งการให้ว่องไวรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น ดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับลูกค้า ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซล อยู่ทางด้านขวามือของคนขับ และหม้อแบตเตอรี่ ด้านข้างก็มีที่เก็บของสามารถวางถังอาจจะมีถังน้ำมันได้นะครับ ระบบการหมุนตัวนะครับ ให้ความว่องไวรวดเร็วทันใจแน่นอน คันนี้สองรถสวยเสนอขายให้ลูกค้าราคาถูกๆ ราคาเบาๆ คุ้มมากๆกันไปเลย ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ลูกค้าได้ของแถมจัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยครับผม เรียกได้ว่าลูกค้ามาที่สองรถสวยจบให้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแน่นอน ฝ่ายขายนะครับ พร้อมให้ลูกค้าได้จับจองสินค้าที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้ ก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หรือติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของสองรถสวยครับ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อกับสองรถสวยได้ เราจัดส่งให้ลูกค้าได้ทันทีทั่วประเทศไทย สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาดูสินค้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ